โอ้กระต่ายพี่ก็
ครับผมนะฮะมาเมืองยอง
ข้าวมาได้
มาชมความหลากหลายนะวิธีแต่ว่า มีเวลาแค่น้อยนิดนะผม ตอนนี้ก็ มาเยี่ยมอีกบ้านหนึ่งนะผม ก็ มาบ่อยนะถ้ามาเมืองยองเอาดูบรรยากาศรอบๆกัน ตรงนี้ ตัวนอนก็เป็นวัด
นะ เว้ย
แล้วก็ มาเจอตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวดูดิกัดนะ
เจ้าของบ้านนี้เขากำลัง หั่น อย่างที่เห็นนี่ก็ เรียกว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะถือว่าภูมิปัญญาท้อง ภูมิปัญญาท้องถิ่น
มาเลย
ภูมิปัญญาพื้นบ้านของทางเวียงเมืองยองนะผมเขากำลังทำยานะฮะ กำลังผสมยา ยาแผนโบราณ ยาแผนโบราณก็หมายถึงว่าอันนี้เป็นยังก็เป็นแว่นนี่ยังอ่ะเป็นยังห้องยัง
ไหน อันนี้ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว ขมิ้นขาวแล้วก็อันนั้นเหรอ
แม่หางขาว
ใส่สองอย่างนี่อ่ะรอกันนะมียังงอง
ขาว ยาว
ครับผม สูตรผสมของตำหายาโบราณของทางเมืองยองนะแล้วก็
อันนี้เป็น
อะอย่างนี้
ปูเลย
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 ห้องปูเลยเหรอ
ปูเลย
อ๋อปูเลยเอาผสมมีมีกี่เจอมีกี่เจอ
สามชื่อไป
สามเจอมารอกัน
เอาละกันผสม
เอาเอาเอา
ตำพอง
เอาตามพองอ่ะ
ตากแดดแห้งตำพองก็ เวลาเราจะกินข้าวว่าก็เอา กิน มอกระจ้อนกาแฟนึงแล้วก็กินข้าว
อ๋อ
ตอนมันก็มันกัดมันยึงอย่างนั้น
นี่ฮะ อ๋ออ๋อครับผม
กินมันช้าก็มันจ้าแบบมันกินอะไรก็แม่น่ะ
ก็เรียกว่าเป็นตำยาโบราณนะตำยาแบบพื้นบ้านท้องถิ่นนะผมโบราณ อ่ะ
อันไหน
อันนี้อันนี้เป็นข้อเป็นข้อเป็นป้องเนี่ยนั่นนั่นนั่นอันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ยัง
หางข้าวหางข้าวอันนี้
หางขาว
มินมินมินข้าวนะ
ขาวอ่ะ
ดุมล้อดุมดูล้อ
อ๋อดุมดุมดุมกอมันอยู่ไหนออกโซนออกปลา
ว้า นะ
ออกโซนออกปลา
อันนี้เอามาปลูกไว้เนาะมันอยู่ในบ้านทั้งหมดอ่ะทีนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม ครับผมนะมาดูต่อนะฮะก็เรียกว่าการกระบวนการวิธีการการเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นบ้านนะการทำยาโบราณ ยาเรียกว่า ยา ยาก็กระเพาะยะของเหรอ กระเพาะอ๋อก็แก้จุกเสียดนั่นท้องกระเพาะอะไรทำนองนั้นนะผมก็ชาวบ้าน สมัยก่อนนี่ไม่มีอะไรก็เอารากไม้รากตอกนะเป็นยา อ่าก็ เอามาทำไว้กระบวนการวิธีการนี่ตอนนี้เขาเอามาหั่น แล้วก็ <coughs> เอาไปตากอ่ะ เอาไป
ตากแห้งๆอ่ะ
ตากแห้งๆเนาะ
ตากแห้งๆแล้วก็ตำผง
อ่าตากแห้งตามฟองอ่ะ อ๋อ นี่เหมือนกระชายเหมือนจะเป็นกระชาย แล้วก็ อ่า อ่าเรียกว่า อ่าสมุนไพรนะพืชสมุนไพร
อืมสมุนไพรนะ
อ่าพืชสมุนไพรถูกต้องต้องพืชสมุนไพร สมุนไพรเรียกว่าท้องถิ่นชุมชนนะตำรายาโบราณ สมัยก่อนนี่ไม่มีโรงหมอไม่มีอะไรนี่ ลำบากก็ต้อง ใช้ สมุนไพรพื้นบ้านเรียกว่าเป็นการรักษา
เออนี่นี่ อ่อนน้อย
หืม
เกิดใหม่นะ ไข่ไห่ห้องห้องมันน่ะเขาเจ็บต้องเจ็บท้องเนี่ย
อ๋อยาลุมเป็นยาลุมเหรอ
เออเป็นยาลุมนั่นน่ะแล้วก็เอาอันนี้ก็เอาสองอย่างกันนะเอานี่แห
อ๋อ
แล้วก็อันนี่แหอันนี้เป็นอันนี้เป็นผู้เลยอันนี้เป็นห้างข้าวแล้วก็เอาพุ้นแล้วก็นำมันหยอดชบแป้
อ๋ออ๋อ ปูเลย อ๋อมันใส่เป็นผงอะ
อ่อนน้อยเนาะอ่อนน้อยเกิดใหม่เนี่ย
อ๋อโบราณนั่นเนาะแล้วอันอันเอาทาต้องนั่นเนาะ
อืม ฮะ
เอาทาต้องนั่นเนาะเอาทา ไม่ทากะเอาไม่กินอย่างเดียววะ
ตา กินอย่างเดียวนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็น่ะนี่ก็นี่ก็น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโบราณฮะเรียกว่าตำราตำรายาโบราณสมัยก่อนนี่เขาเขาเขา
ของโบราณแต่นี่ตำห้าเก่าๆอันนี้
เขาก็คงจะ
มันมวนตังมีหงหมอหงสัง
สืบสืบกันมานะ อ๋อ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 
ใจหมดหมดอ่ะ
อืมอืมอืม ก็การพยาบาลเบื้องต้นนะ
อันนี้หมอ ยาป่ายาเมืองจัดๆอันนี้
ดูทำแล้วก็เอาตักกี่วันเอาแห้งมากะ
เอามันแห้งมาละ
อ๋อ ครับผมก็ นี่ก็หนึ่งในวิถีนะภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางเมืองยองนะครับผม การทำยา หนึ่งในเรียกว่า วิถีภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางทะเลเมืองยองนะครับผมขอบขอบคุณครับผม